ขณะนี้ฉันอยู่ฟอร์จูนนะ ฉันกำลังจะกินข้าว เห็น food court ป่ะ เนี่ยลิซ่ายืนขาสวยอยู่ตรงเนี้ย ถ่ายรูปลิซ่าหน่อยครับ ต้องทำหน้าจิกๆหน่อยนะหน้าจิกไง จิกๆนะ เป็นไง จิกนะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำกัน เดี๋ยวฉันกะจะไปซื้อน้ำกัน วันนี้ฉันเอาคอมมาซ่อม เขาบอกคุยแล้ว มีลงโปรแกรมใหม่กับลง Windows ใหม่ ลงโปรแกรมใหม่ 150 ลง Windows ใหม่พร้อมโปรแกรม 400 ก็เลยเลือกลงใหม่ไปเลย เพราะมันจะได้ Windows 11 นะ ดีเลยกำลังสนใจ Windows 11 อยู่พอดี ก็เลยคิดว่าข้อมูล backup ไปแล้วก็เลยไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องมาอีกเขาบอกติดฟิล์มไหม มี 400 กับ 600 ทำไมฟิล์มมันแพง ฟิล์มมันแพงจังวะ ฟิล์มมันเหมือนกับกะจะไปติดที่คลองถมอะ แต่ฟิล์มมันแพงนะ ขนาดฟิล์ม Samsung Galaxy S22 อะฟิล์มยังล่อไป 250 เลยอะ ที่จริงอะติดไปเลยก็ได้นะ เพราะมันอยู่ได้ปีหนึ่งอะ เดี๋ยวกะจะไปบอกเขาว่าติดไปเลย แล้วก็จะได้ไม่ต้องโผล่หัวมาอีก ถ้าเอาจริงๆนะเขาบอกว่าเครื่องมันจำบางทีมันติดแคกอะไรพวกเนี้ย แล้วมันทำไม่ได้ แล้วเครื่องมันจำ ต้องลงวินตรง Premiere Pro เวอร์ชันที่ต่ำกว่า ตอนนี้ทรูกับดีแทคเขาจับมือกันละ จับมือกันละ สมานฉันท์กัน สนุกดีนะ มาเที่ยว ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ชิวๆแบบ เดี๋ยว คิดว่าคงไปท็อปอ่ะ เนี่ยสนุกดีนะ ไม่ได้มาฟอร์จูนตั้งนานอ่ะ ต้องบอกว่าที่เนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงหยุดยาวนะคนเขาไปต่างจังหวัดกัน แต่คนเที่ยวเซ็นทรัลกันหมดไม่เที่ยวฟอร์จูนนะ คนก็เลยกลางๆ ไปเที่ยวโลตัสกัน เราเที่ยวกรุงเทพไง เที่ยวกรุงเทพกัน สบายสบาย ปก็ปชิบ รองเท้าสีเขียวน่ารัก ได้อยู่นะ ไม่น่าเชื่อต้องถ่าย YouTube หลัง YouTube ช่วงสิงหา ไม่น่าเชื่อกลับมาแล้วจริงๆนะ ยังตกใจอยู่เลย เนี่ยจะกินข้าวหรือว่า ต้องลงมาซื้อน้ำข้างล่างนะ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นใหม่ๆ เพื่อน้ำแค่ขวดเดียวนะ ต้องเดิน โลตัสไกลมากเลย ไม่คือไม่อยากกินชานมอ่ะมัน50อ่ะ มันแพง มันแพงไม่ได้หรอก เดี๋ยวกูหิวข้าวอ่ะ หิวข้าว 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 เนี่ยโลตัสโซนเสื้อผ้า เอาหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว สนุกดีนะเที่ยวโลตัส สนุกดี เนี่ยเสื้อนักศึกษาเท่าไหร่ ห้ามสวม879เสื้อนักศึกษา800บำรุงคอม1,400เพราะหลอกขายฝรั่ง599ก็โอเคนะ สักตัวไม่เขียว สักตัวป่ะ เนี่ยสักตัวป่ะได้อยู่นะ เนี่ยหล่อเลยได้อยู่500ป่ะ เสื้อเชิ้ตอะต้องซื้อในห้าง เสื้อเชิ้ตห้างจะดีกว่าเสื้อเชิ้ตตลาดนัด แบบมึงคลองเงี้ยเข้าใจป่ะ บอกก็ปอชีพอเนนี่อานี่ อย่าร้องเลย กลิ่นรองเท้าหึง เนี่ย70 70ที่โบเบ70 60อันนี้ผ้าโบเบ เหมือนที่เขียวบอกนะ ต่อให้คุณ จะใส่ไนกี้คู่ละ15,000ก็ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงเขาจะเอาคุณ <laughs> ชัดเจนนะครับ เหมือนที่รุ่นน้องเขียวบอกว่าหิวข้าวไม่ใช่ ต่อให้คุณ จะ สวมรองเท้า หรือว่าคุณจะมีปอร์เช่หรือมีคอนโดแต่ถ้าเกิดเขาไม่รักคุณเขาก็แค่มาหลอกเอาหลอยคุณแล้วเขาก็จากไป He's gone away sure ป่ะ เดี๋ยวหยิบน้ำก่อน กำลังคิดอยู่ เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้วาร์ปขึ้นไปข้างบนต่อสบายสบายแล้วนะครับ Kiss your face sis น้ำขวดเดียวเนี่ยมันไกลจริงๆ แอร์เย็นๆอย่างเงี้ยที่จริงทำออฟฟิศแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยได้นะ อยู่ได้ทั้งวัน น้องพีพีรุ่นน้องเขียว เนี่ยฝ้าเต็มหน้าเลย1 2 3 4 5 6 7เนี่ยนับเลยนับให้ดูนะ เนี่ยหน้านะ1 2 3 4 4 5 6ที่จริงจี้ได้นะจี้ฝ้าได้นะ ส่วนหน้าหมองคล้ำเนี่ยจริงๆมันรักษาได้ต้องจี้ฝ้าก่อน มันเป็นจุด ฝ้าถ้าไม่จี้รักษาไม่ได้เลยเผื่อใครไม่รู้นะ บอกก็ปอเชฮอเนเนอา water อยากกินน้ำอ่ะ มันไม่มีน้ำขายอ่ะ เนื้อสัตว์โลตัสอ่ะเผื่อใครไม่รู้นะมันมาจาก CP เพราะเจ้าของคนเดียวกัน อยากกินน้ำอ่ะ มันเอาน้ำไปซ่อนไหนวะ เหล้าขวดละ58 บาทเหล้าแพงกว่าข้าวอีก แถมไม่มีประโยชน์ด้วย ใช่ อย่าไป กินเหล้าเราต้องกินข้าว ไม่คุ้ม หิวข้าว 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 หิวข้าวหิว ทำไมน้ำมันหายากขนาดนี้ เฮ้ยมาม่าญี่ปุ่นมีด้วยเหรอ แล้วจะทุกไปญี่ปุ่นทำไมวะมาม่าญี่ปุ่นเต็มเลยอ่ะ สักซองไม่เขียว โทษนะครับ น้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำเปล่าอยู่ล็อกไหน ข้างในเหรอ ขอบคุณครับคุณน้องครับ Thank you a lot. Thanks a lot. น้ำเปล่าอยู่ไหนนะ น้ำเปล่า โทษนะคะ น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าอยู่ไหนนะน้ำเปล่า ผมมันขายดีเป็นแพ็คเหรอขายเป็นขวดไหม ประเด็นคือคนจะขนกลับบ้านไงเขาจอดรถที่เซ็นทรัลพระราม 9มัน ทำไมมันไม่ขายเป็นขวดอ่ะ อุ้ยทำไมวะ ทำไมไม่ขายเป็นขวดวะ เอาไงดีวะ What do you think? Let me think. คิดเลยอ่ะ เซเว่นไงเออ คิดได้ เก็บก่อน เซเว่นอยู่ชั้นไหนอ่ะ เซเว่นเซเว่น เซเว่น เซเว่นมีไหมที่นี่ อยู่ข้างนอกเหรออยู่ชั้นนี้ใช่ไหมครับ ได้ครับขอบคุณครับคุณน้องครับ เอาให้ก่อน หลังโลตัสเหรอได้ครับ ทำไมแค่ข้าวจานเดียวมันต้องเหนื่อยขนาดนี้ หิวข้าว ไม่ได้อะไรอยากกินข้าวมาก หิวข้าว น้ำเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ หิวข้าวอ่ะ ผมหิวข้าวครับ น้องลิซ่าอีกแล้ว ยืนขาสวยเช้งเช้งกระเด้งอย่างเงี้ยสักรูปไหมจิกปากหน่อย จิกปากกับน้องลิซ่า my sis sis กินนมเยอะๆจะได้สูงแบบลิซ่าจริงเหรอแต่ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงเตี้ยเผื่อใครไม่รู้นะ ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงตัวเตี้ยเผื่อใครไม่รู้นะ จริงๆหิวข้าวหิวข้าวอะไร กุ้งทอดเหรอน่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ เกี๊ยวหมูน่ากินอ่ะ ไม่ได้ sorry กินอะไรดีอ่ะ กินอะไรดีอ่ะ อันนี้ food court นะ อ๋อมี food court ด้วยเหรอ หิวข้าว เซเว่น เอาไงดีอ่ะกินอะไรดี ตัดสินใจลำบากอ่ะ กินอะไรดีอ่ะ กินอะไรดีอ่ะ เฮ้ยกินข้างล่างดีกว่าถูกกว่าเยอะดูน่าอร่อยก็ด้วยฮัลโหลเนี่ยเอา กินข้าวกินข้าวเซเว่นอีเลฟเว่นเปิดบริการแล้วชั้น2มุมร้านซูชิติดบันไดเลื่อนฝั่งโรงแรมแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเอาหาเซเว่นกันต่อ เซเว่นอยู่ตรงไหนวะ หิวข้าวไม่ได้กินแล้วเช้า หิวข้าว โชว์ให้ดู น้องกาฟิลนะ
โบราณแล้วอะ
เท่าไหร่วะ
แต่ก่อนมัน
อ๋อเหรียญโทเค็นเหรียญ
เล็กๆบางๆดูสวยกว่า
จบใช่
เคยเห็นป่ะ
หิวข้าว หิวข้าว หิว หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าว โห โคตรน่ากินอ่ะ ดูดิโคตรน่ากินอ่ะ หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าว หิว เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนิ้วชิงนิ้วชิงนิ้วชิง คิดหนักอ่ะกูหิวข้าว หิวข้าวผมหิวข้าว I'm so hungry now. I'm so hungry. Yeah, I'm so hungry. Where the food? หิวหิว หิว หิว So hungry now. So hungry now. So hungry. What should I do now? So hungry. หิว หิวข้าว อุรัสเซีย บาบาเดน ชัวร์ได้ หิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าว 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 ออกไปกินข้างนอก เสียใจที่เมื่อไรก็ไม่รู้ ที่ฉันไม่ใช่เธอหิวข้าว ไปกินข้าวกันต่อ หิวข้าวอ่ะ หิวข้าว เขียวกิน McDonald's มาจบเลย โอเค กิน McDonald's เบื่อแล้ว เบื่อแล้วขี้เกียจหาแล้ว กินแล้ว McDonald's โหตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ ยังไม่ได้กินอะไรแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะกินแต่คุกกี้อ่ะ McDonald's McDonald's this is a McDonald's หิวมากเลย Samurai Burger โหซอสฉ่ำๆ หิวมากหิวมาก เฮ้ยไหลไหลไหล ร้อน อันนี้เป็นโค้กซีโร่ หิวมากเลย อร่อยแบบเละเทะเลย กินกัน มันแบบดีอ่ะโหแต่ไส้ไหลแบบ เละเลยอ่ะ อร่อย อร่อยอ่ะ ดีอ่ะ อร่อย อร่อย ดีเลย กินแล้วไป หรือหิววะ อุ้ยหิวมากเลย มันหิวตลอดเวลา
ไปล้างมือแป๊บ
มันยังไม่หายใช่ไหม ก้มลงไปเรื่อยๆเออตรงเนี้ยชัดหน่อย หมดแล้ว มันอร่อยอร่อยอ่ะหรือหิววะ มันไม่อิ่มเหมือนกินข้าวมันไก่อ่ะแต่ก็ได้อยู่ มันขัดดอกได้ก่อน เอออย่างเงี้ยกล้องไม่ลง อร่อย McDonald's I'm sorry. Here's some selfie. Come on McDonald's อร่อย อย่าลืมกินนะ McDonald's อ่ะ Don't forget to eat McDonald's. ไม่ได้กินโค้กนานละ จะหมดแก้วละ ถ้าซื้อโค้กที่ KFC อ่ะมัน refill ได้อ่ะ อร่อย McDonald's ดี ถ้าเป็นการตลาด McDonald's อันดับหนึ่งนะเผื่อใครไม่รู้นะ KFC Burger King McDonald's อันดับหนึ่งนะ อร่อย มันมีเกลือ รสเหมือนเกลือ ไปกินมาม่าต่อวะ เอาดิ อร่อยเลย นั่งเค็มเลยเหรอ อย่าใส่เกลือเยอะ มันเค็ม เดี๋ยวเป็นไต หมอกิน McDonald's ได้นะมันไม่ KFC หมอกินได้นะเผื่อใครไม่รู้ หมอห้ามกิน KFC แต่หมอกิน McDonald's ได้นะเผื่อใครไม่รู้ อร่อย McDonald's 很好吃好吃 Just drink some water. ล้างมือปั๊บ Wash my hand. อร่อยอ่ะ อร่อย หายโมโหหิวละสบาย สบาย ทำอะไรดี I wanna have a girlfriend, but I don't have any girlfriend now. I'm not sure about that. I mean, be a single man is not too bad. I can do anything. I can do anything. I had a free life. I don't need to inform where I wanna go, where I wanna do. Free life. That's the best thing for me now. Not me having a girlfriend not so bad. Yeah, sure. Having a girlfriend not so bad for me. Sure. That's really nice. Nice to have a McDonald's meal today. I hope you guys so enjoy this meal and then I'm so sorry we need to say goodbye again. So sorry about that. Goodbye, that mean when we meet, we need to say goodbye and then we're gonna meet again in the next time. Next time, maybe next week, next day, tomorrow. I mean, you're gonna meet me at yesterday. Time travel, that's so weird. Time travel, so weird. Badass. No, I mean he's badass. McDonald's, that's good. He's good. McDonald's, McDonald's, that's really good meal. Alright, goodbye. 谢谢，再见。